เมื่อผมได้เจอพวกปากแซบตาที่แล้ว คือเรื่องมันมีอยู่ว่าผมและเพื่อนได้กด rank กันตามปกติ แล้วเกมเกมนั้นเป็นเกมที่ผมเล่นไม่ได้เลย เพราะว่าโดนไอ้หน้าหี <coughs> เอาใหม่เอาใหม่เพราะว่าโดนคุณพี่เคนทำการ fake off อย่างเดียวเลย ลูกกูไปฆ่าโคตรพ่อจากนั้นผมก็โดนเรื่อยๆ แล้วก็เรื่อยๆ แล้วก็เรื่อยๆ ไม่ว่าผมจะอยู่ที่ไหน มันก็พร้อมที่จะยก ulti ให้ผมเสมอไม่รู้เป็นเหี้ยอะไร แล้วหลังจากนั้นก็มีการปากแซบจากอีกทีมมา มีอีกเยอะมากมายเลยแต่ไว้เท่านี้ก่อน ถึงเวลาที่เราจะมาตบพวกเด็กที่มันปากดีใส่เราแล้ว จังหวะนี้เหมือนเพื่อนจะมา gank เพื่อเอา first blood นะครับ มีการดับเครื่องชนจากทางด้านแรมเพจมานะอีกฝ่ายจะขัดขืนสุดชีวิตนะครับเพื่อที่ดิ้นรนเอาชีวิตรอด แต่ก็ไม่มีทางหลุดรอดจากอำนาจของหมาหมู่ไปได้ <coughs> พูดผิดมาเฟีย หลังจากที่ผมสะดุดล้มก้อนหินจนทำให้เลือดผมเหลืออยู่แค่นี้ ก็ได้มีคนหิวอยากจะเข้ามาซอยจู้ผมคาป้อม แต่เหมือนจะผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรครับคนเราผิดพลาดกันได้นะโคตรควายหลังจากที่พยายามอย่างหนักเพื่อจะตอกผมก็ได้โดนซับและทีมของผมส่งมันกลับบ่อไป ผมได้เห็นน้องเตี้ยอยู่คนเดียว ผมก็เลยเข้าไปทักทายน้อง ด้วยการส่งกลับบ้านไป เพื่อที่จะให้น้องซอยขากลับมาเลนล่างใหม่ และเหมือนมีการเรียกรวมพลจากทางด้านของอีกทีม มาเยอะขนาดนี้ใครจะไปกลัว แต่กูไม่อยู่แล้วหนึ่ง หลังจากที่มันถลุงป้อมผมเสร็จมันก็ warp มาที่เลนกลาง แล้วผมก็ได้ตามมาตอกมันคาป้อม เพื่อที่จะเอาคืนป้อมของผมที่มันได้ทำการดันไปจนแตก มีการเสียบจากทางด้านแม็กมัดมา เพื่อที่จะหยุดผมไม่ให้ตบเพื่อนมัน และเพื่อนกูก็ฆ่าไปแดกอีกเช่นเคย เหมือนมีการ fight จากเลนกลางอีกแล้วนะ ผมได้ทำการทำหน้าที่ที่ดีที่สุดให้กับทีมเลยนะครับคือการฟาร์ม หน้าที่นี้ไม่มีคนอื่นทำได้อีกแล้วนะครับนอกจากผมคนเดียว แล้วผมก็อดใจไม่ไหวที่จะ warp ไปหาเพื่อที่ฆ่ามันได้หมดเลยพวกเด็กขี้ผมได้ทำการปั่นและเก็บไปหนึ่งตัวนะครับจากนั้นผมก็อุ๊ยขอบคุณมากครับสำหรับของขวัญ <coughs> อันนี้ไม่เกี่ยวกับคลิปนะเดี๋ยวผมกลับมาคลิปลุกใหม่ก่อนแล้วมีการบวกกันอีกแล้วนะครับมีเหรอครับที่ผมจะอยู่เฉยๆผมก็ทำการเก็บไปหนึ่งตัวนะครับจากนั้นก็ไล่ล่าต่อนะครับทำการไปหาน้องเตี้ยเหมือนเดิมครับผมก็เปลี่ยนกลับมานะเพื่อจะฆ่าผู้หิวแสงให้หมดนะครับพวกเด็กทั้งหลายตายไปแม่เหี้ยเหมือนเกมนี้มันจะเงียบไปหน่อยผมก็เลยทำการส่งข้อไปด้วยการพิมพ์ไปว่าปากดีแล้วหรอได้ปากดีแล้วหรอดูเหมือนที่ฝั่งจะแซมแลมอยู่ที่ป่าของ ผมได้เห็นว่าเพื่อนเราได้ทำการล็อกเป้าหมายไว้อยู่ความหิวกระหายของผมได้ทำการเดินเข้ามานะเพื่อที่จะปิดตัวท้ายจากนั้นผมก็ส่งมันไปเฝ้าพระอินทร์ในที่สุดแล้วอีกฝั่งก็ได้ทำการเก็บเพื่อนเราไปอีกหนึ่งคน ผมที่เห็นท่าไม่ดีแล้วผมก็ถอยตั้งหลักดีกว่าแล้วเหมือนอีกฝั่งจะไม่ยอมลดละความพยายามผมได้ทำการอ้อมข้างหลังเพื่อให้ได้สอดใส่ความขาสั้นของน้องเตี้ยผมก็ได้ทำการส่งน้องเตี้ยกลับบ้านไปก่อนนี่คือช็อต The Best of the Year ที่ผมได้ทำการเก็บ ไอ้คูและเหมือนว่าเอ็มผาดเพื่อนผมจะได้คาถาฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็ทำการออกไล่ล่าตามตบไอ้พวกเด็กทั้งหลายและแล้วเหยื่อรายแรกของเราก็มาถึงตายไปไส้หน้าหนังหีจากประสบการณ์ผมนะครับมันต้องมีตัวมากันบ้านแน่นอน เพราะว่ามันเห็นคลิปดันสูงนี่ไงตามคาดการเป๊ะมันได้โดนผมฟ้อนเงี้ยวแล้วกลับบ่อไปในที่สุดหลังจากผมทะลวงกล่องรักในดวงใจของมันเสร็จนะผมก็ได้โดนลุมกินโต๊ะจีนอย่างอร่อยอร่อยหลังจากนั้นก็เริ่มมีปากเสียงที่จะด่ากลับคืนมาเมื่อกี้ใครปากดีนะ มารอดูหน่อยซิว่าจะเก่งเหมือนปากไหมผมไปทำการโยงชุนกับมันหลังจากนั้นผมก็มอบ ulti ให้มันเข้าที่หน้าเน้นๆหลังจากที่มันโดนผมสอนเชิงมวยมันก็รวมตัวเพื่อดันกลางผมมีการเข้าทำจากแม็กมัดมานะจากนั้นผมก็มอบ ulti ให้มันทั้งคู่เลยแล้วผมก็ได้เดินไปเจอขนมน้องเตี้ยแสนอร่อยความขาสั้นของน้องทำให้ผมอดใจไม่ไหว อยากจะส่งน้องกลับบ้านอีกรอบหนึ่งผมไปทำการแอบซุ่มเพื่อดักกินไก่นะครับแล้วไก่ก็มาจริงๆมีการดิ้นรนเอาชีวิตรอดจากไก่ตัวนี้นี่มันไม่ใช่ไก่แต่นี่มันคือควายจากนั้นก็มีการมาเติมจากอีกทีมแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยดิแล้วเหมือน sup เราได้มีการตกเครื่องนะครับอยู่ท่ามกลางสมรภูมิรบอีกฝั่งเติมไวเพื่อนผมก็เติมไวเหมือนกันผมไม่ทำการเข้าวอร์เดนเพื่อที่จะปิดตัวนี้ไปก่อนมันเป็น carry เพียงตัวเดียวที่ทำ damage ผมได้นะครับแล้วผมก็ส่งจุดไปหนึ่งทีนะครับเพื่อที่จะกระตุ้นไม่ให้มันเงียบเกินไปเห็นว่าเพื่อนเราได้มีการ call ให้กลับบ้านนะครับเพราะว่าอีกฝั่งเกิดหมดแล้วจากนั้นได้มีการเข้าทำจากฟาโรห์นะเพื่อเก็บเพื่อนเราไปมีครับที่ผมจะยืนดูเพื่อนตายผมก็ทำการกลับไปสั่งสอนพวกเด็กทั้งหลายว่าอย่ามาห้าวกับพี่มีแค่ลิฟต์เท่านั้นแหละที่จะเอาพี่ลงได้ถึงเวลาแล้วที่ผมจะต้อง1 รุม 5เพื่อโชว์ศักยภาพของความแค้นที่มีแต่พวกมึงทั้งหลายทำให้มันรู้ว่ากูนี่แหละคือของจริง เหมือนว่าเพื่อนผมได้มีการ fight ที่เลนล่างผมเลยทำการดันป้อมเดี๋ยวทีมจะด่าโคตรพ่อเหมือนว่าน้องเตี้ยจะไม่ชอบผมไม่รู้ว่าผมไปทำอะไรให้เจอหน้าผมก็ได้ทำการตันผมเลยสกิดมาแบบนี้มีเหรอครับที่ผมจะยืนอยู่เฉยๆผมก็ทำการลำไทเก๊กไปหนึ่งทีเพื่อให้ส่งน้องเตี้ยกลับบ้านแล้วจากนั้นผมก็โดน skill รัวๆจนตาย
skill แรงชิบหายเลยไอ้เหี้ย
เกมนำแบบนี้ต้องเอาคองกันซะหน่อยแล้วตอนนี้ก็อยู่ในช่วงคองกอประกันภัยมีการเปิดจากทางด้านคิงเขามาและมีการลากจากแรมเพจผมไม่ทำการส่งไอเด็กปากดีตัวนี้กลับบ้านไปก่อนจากนั้นก็มีการตันจากแม็กมัดมาเหมือนอยากจะขอไปเฝ้าพระอินทร์กับเพื่อนมันผมเลยเพื่อนก็ใจดีส่งคอให้เหมือนว่าเพื่อนผมไม่ทำการเข้าป้อมไป3คนแต่คนจริงมันตีบ้านอยู่แล้ว
พี่เม่ผมโดนล้ม
แล้วมันเข้าไปหาโคตรไม่หลังจากที่มาทำลายเพื่อนผมมีแล้วที่ผมจะยอมผมทำการส่งมันไปคุยกับลากม่วง2คนแล้วผมก็ได้ทำการส่งน้องเตี้ยกลับไปเกิดบ่อย1คนแล้วเหมือนจะมีการแซมแลมจากวิชแฮกมาผมได้เห็นว่าน้องเตี้ยทำการซื้อเกิดมานะครับเดี๋ยววิชแฮกมันก็จะกลับมาเอาผมอยู่ดีผมก็เลยทำการเดินขึ้นไปเพื่อที่จะสละทองกอประกันภัยแล้วก็ตามคาดเป๊ะไม่ได้ทำการกลับมาเพื่อที่อยากได้ผมก็เลยส่งมันกลับบ้านไปอีกหนึ่งตัวจังหวะที่ผมกำลังจะเดินกลับนั้นเหมือนว่าทางคู่อริของผมได้มีการเสนอเหงือกอยากจะมีบทสกิด sup ของผมมีเหรอครับที่ผมจะไปยอมแล้วหลังจากนั้นมันก็กระเด้าเพื่อเยาะเย้ยผมแล้วก็โดนผมตบในที่สุดไอเด็กขี้แล้วผมก็ได้ของแถมไปน้องเตี้ยกลับบ้านอีกด้วยในขณะที่ผมกำลังจะกลับบ้านแล้วเพื่อนกูเป็นอะไรเข้าไปอีกแล้วมีเหรอครับที่ผมจะไม่เข้าไปรัดเพื่อนแต่เหมือนผมจะไม่มีอะไรเหลือแล้วแล้วผมก็ได้ทำการออกมาเพื่อจะกลับไปตั้งหลักแล้วเพื่อนกูเป็นอีกแล้วไม่กลับบ้านในความหิวกระหายของผมและกูก็เป็นอีกแล้วไม่กลับบ้านตามเพื่อนไปผมได้ทำการเข้าไปเก็บวอร์เดนในที่สุดแล้วมีการแซมแลมจากวิจินแฮกมาแต่เหมือนจะหนีไปได้อีกฝั่งให้ทำการซื้อเกิดมาเยอะมากแต่มีเหรอครับที่ผมกลับคนจริงมาตีบ้านอยู่แล้วเรียบร้อยกูก็ได้กลับบ้านตามใจอยากสักทีและแล้วคนเก่งของเราก็ได้ทำการกดยอมแพ้มีเหรอครับที่ผมจะนั่งดูเฉยๆนี่คือช็อต The Match of the Year แล้วแล้วผมไม่ได้ทำการกูลืมกด BKB เหมือนว่าจะมีคนไม่อ่านไลน์กลุ่มแล้วโผล่มาแหลมหน้าบ้านนะครับผมไปทำการเก็บไอเด็กตัวนี้ไปก่อนแล้วมีการเก็บแบงค์มัดไปได้จากทางด้านของคิงเขาผมเลยทำการส่งพวกเด็กทะลุถุงกลับบ้านไปอีกหนึ่งตัวแล้วถึงเวลาที่ผมต้องไล่ล่าและตบมันคาบ้านมีการซื้อเกิดกันอย่างกระหน่ำ summer sale มีการเข้าทำจากด้านฟาโรมาซื้อเกิดไปเท่านั้นโดนผมตบกลับไปอยู่ดีกลายเป็นผู้ชมที่ดีชนะไอเด็กขี้ผมได้เปิดบทบ้าคลั่งและไล่ตบพวกเด็กเรียงตัวป้อมเปิมอะไรไม่สนไม่มีการตีป้อมแรงนั้นอ่ะบ้านเขาก็เหมือนบ้านเราเหมือนว่า skill จะหมดแล้วผมก็ได้ทำการถอยไปตั้งหลักและผมก็ได้ตัดสินใจที่จะ warp แต่ sup กูซวย แล้วเหมือนมีคนไม่อ่านไลน์กลุ่มอีกแล้วเดินมาแหลมอยู่ที่เลนล่าง ผมก็เลยส่งเคาะตั๋วกลับบ้านฟรีให้น้อง เพราะกลัวน้องจะเหนื่อยในการเดินกลับบ้าน จังหวะนี้เหมือนมีการอขึ้นบ้าน ผมได้ทำการล่อด้วยหนุ่มน้าเผื่อจะมีคนมาติดกับแม่แล้วมาไวจริงๆผมได้ทำการสอดใส่เข้าหลังส่งมันกลับไปเป็นผู้ชมที่ดีอยู่นอกสนาม แล้วผมได้เปิดโหมดบ้าคลั่งเกี้ยวพาราสีพวก 3 ตัวบาททั้งหลายให้มันรู้ซึ้งว่าอย่ามาทะลึ่งกับผมอีกเหมือนมันจะเงียบไปหน่อยไม่เห็นมีปากมีเสียงเหมือนต้นเกมและเกมที่แล้ว แต่ผมก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าพวกคนประเภทนี้เนี่ยมันจะปากดีก็ต่อเมื่อมันจะชนะ ถ้าเกิดว่ามันจะแพ้เมื่อไหร่แป้นมันจะพังทันที ผมก็ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดคนพวกนี้หรอกครับ แต่มันจะปากดีหาโคตรพ่อก็จบกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้วยสกอร์ 32 kill ตาย 8 assist 14 ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในอนาคตอีก จะมีคลิปแบบนี้มาอีกเรื่อยๆเลยนะครับ สุดท้ายก็เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าปากดี ถ้าหน้าตาไม่ได้ดีเหมือนปากแบบผม